ก็สวัสดีลูกๆศิษยานุสรณ์ทุกคนนะครับ อันนี้ก็เข้าสู่กระบวนการจัดการเรียนการสอนออนไลน์กับวิชาโลกดาราศาสตร์อวกาศเล่มที่ 3 ของเรา นะซึ่งเรื่องแรกที่จะทำการสอนก็เป็นเรื่องของสมดุลพลังงานของโลก เราจะมาดูจุดประสงค์กันสักนิดนึงว่าจุดประสงค์เรื่องนี้นั้นเขาต้องการจะบอกอะไรบ้างในหัวข้อแรก ซึ่งหัวข้อแรกที่เราจะทำการเรียนกันก็เป็นเรื่องของสมดุลพลังงานของโลกเลย ซึ่งสำหรับจุดประสงค์เนาะไปดูจุดประสงค์ จุดประสงค์ก็บอกเราว่าให้เราอธิบาย กระบวนการที่ทำให้เกิดสมดุลพลังงานของโลก ให้เราอธิบายนะกระบวนการที่ทำให้เกิดสมดุลพลังงานของโลกนั่นเองนะเราก็จะไปดูรายละเอียดเนื้อหากันเลยว่า สมดุลพลังงานของโลกนั้นมันเป็นอย่างไร แล้วก็มีความสำคัญอย่างไรกับเราบ้าง แป๊บเดียว นะครับ ขออนุญาต เชื่อมต่อแอปพลิเคชันแป๊บเดียว มาละ นี่คือเรื่องของสมดุลพลังงานของโลกนะเราก็จะไปดูในส่วนของรายละเอียดกันเลยว่าสมดุลพลังงานของโลกแล้วมันคืออะไร แล้วมันมีความสำคัญอย่างไรบ้าง ก็คือต้องบอกแบบนี้ลูกต้องบอกว่าบรรยากาศเนาะบรรยากาศเลยเนี่ยบรรยากาศที่มาห่อหุ้มโลกของเราเนี่ยหลักๆ ทุกคนทราบอยู่แล้วแหละ นะ ก็จะประกอบด้วยนี่เลย นะเราทราบอยู่แล้วว่าบรรยากาศของเราเนี่ยที่ห่อหุ้มโลกเนี่ย สักครู่ แป๊บเดียว ในส่วนของบรรยากาศที่ห่อหุ้มโลกของเราหลักคือประกอบด้วยไนโตรเจนแล้วก็ออกซิเจนนะซึ่งองค์ประกอบหลักๆส่วนใหญ่ก็จะมีไนโตรเจนเยอะมากๆนะไนโตรเจนเยอะมากๆ 78% ได้ แล้วก็มีสัดส่วนอื่นๆตามมาอีกอาจจะเป็นออกซิเจนก็ ประมาณสัก 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ได้ แล้วก็มีที่เหลือก็จะมีแก๊สไนโตรเจน มีละอองลอยนะแล้วก็ที่สำคัญคือบรรยากาศของเราเนี่ยมีความสำคัญมากๆสำคัญต่อโลกของเรานะเพราะว่าช่วยควบคุมอุณหภูมิของโลกของเราทั้งเวลากลางวันกลางคืนเนี่ยคือไม่ให้มันต่างกันมาก เพราะถ้าสมมติว่าไม่มีบรรยากาศโลกของเราเนี่ยก็จะส่งผลให้เวลากลางวันเนี่ยอุณหภูมิสักประมาณสัก115 องศานะตอนกลางวันเนี่ยจะสักประมาณ115 องศา ส่วนเวลากลางคืนเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสักลบ178 องศาเซลเซียสก็คือประมาณนี้นี่คือข้อดีเลยแหละนะข้อดีของบรรยากาศของเราที่ทำให้เราเนี่ยสามารถมีอุณหภูมิเฉลี่ยที่พอเหมาะพอดีกับตัวของเราเองเนาะ จากข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถามว่าแล้วเกี่ยวข้องกับเรื่องของสมดุลพลังงานของโลกของเราอย่างไร คือเราต้องการจะบอกนักเรียนว่า สมดุลพลังงานของโลกก็คือการที่โลกของเราเนี่ยรับพลังงานความร้อนเข้ามารับมาจากไหน รับมาจากดวงอาทิตย์รับมามากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขานั้นจะเข้ามามากจะเข้ามาน้อยทีนี้เราจะไปดูก่อนว่ากระบวนการที่ทำให้เกิดสมดุลพลังงานของโลกมีกระบวนการอะไรบ้าง หลักๆเลยเมื่อกี้เกริ่นไปแล้วพลังงานทั้งหมดเราเอามาจากดวงอาทิตย์ เนาะเข้ามาในรูปของรังสีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าย้ำเลยนะว่าเข้ามา ในรูปของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งส่วนใหญ่เลยเป็นรังสีคลื่นสั้นเป็นรังสีคลื่นสั้นที่เข้ามา เวลาเขาเข้ามาเนี่ยเขาผ่านชั้นบรรยากาศก่อน นะก่อนจะเข้าสู่โลกเราเขาผ่านชั้นบรรยากาศก่อนแล้วก็ถูกปลดปล่อยกลับสู่อวกาศทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนด้วยกระบวนการต่างๆดังต่อไปนี้อ่ะเราไปดูกัน นี่เลย ช้าๆเลยนะ ช้าๆนะแป๊บหนึ่ง อันนี้คือพลังงานเราพบว่าพลังงานที่เราปล่อยที่ดวงอาทิตย์ปล่อยออกมาเขาปล่อยมาเต็มที่เนี่ย นี่เลย นี่เลย 100% เต็มเขาปล่อยเข้ามา 100% เต็มมาในรูปของรังสีคลื่นสั้น นี่จะปล่อยมาจากตรงนี้นะ 100% เต็มนะลงมาพุเลยแต่ถามว่าเข้ามาถึงโลกของเราเนี่ย ได้ 100% ไหมคำตอบคือ ไม่สามารถเข้ามาโลกของเราได้ทั้ง 100% แล้วเข้ามาได้ทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกัน นะเราเพราะว่าจะช้าเลยนะเราพบเลยอ่ะดูจากอันนี้จะง่ายกว่าดูจากอันนี้ดีกว่า นี่เลย นะเราพบพลังงานของโลกของเราเนี่ยคือเวลาที่ดวงอาทิตย์เข้ามาโลกของเราเป็นรังสีคลื่นสั้นนะถูกสะท้อนทันที นะสะท้อนออกทันทีกลับเข้าสู่อากาศที่ 29% เป็นรังสีคลื่นสั้นกลับออกไป เข้ามาเป็นรังสีคลื่นสั้น สะท้อนออกทันทีในรูปของรังสีคลื่นสั้น 29% เหลือ 71% เอาไว้ที่ไหน เอาไว้ที่บรรยากาศที่เมฆและพื้นพิโลกนะก่อนที่จะปล่อยกลับเข้าสู่อากาศครั้งหนึ่งด้วยการแผ่รังสีเป็นรังสีคลื่นยาวนี่คือกระบวนการทั้งหมด นะที่กล่าวเอาไว้อ่ะมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกัน ช้าๆแล้วนะจะไปช้าๆแล้วนะ อ่ะ พลังงาน ไม่ไปเนาะ พลังงานจากดวงอาทิตย์ลูก 100% มาเต็มๆเลย 100% เข้ามาในโลกของเราด้วยรังสีคลื่นสั้น คลื่นสั้นพอเข้ามาแล้วผลปรากฏว่าเข้ามาได้ไม่หมดทั้ง 100% ถูกสะท้อนออกทันที 29% ใครเป็นคนสะท้อนออก คนที่ทำหน้าที่สะท้อนออกทันทีก็คือนี่เลยจ้า บรรยากาศ บรรยากาศและเมฆของเราสะท้อนออกทันที 29% รวมถึงพื้นผิวโลกด้วยบางส่วนก็สะท้อนออกด้วย นะรวมผนึกกำลังกันปล่อยแสงออกไป 29% เหลือ 71% เข้ามาอย่างโลกของเราเมื่อเข้ามาแล้วเขาเก็บสะสมไว้ที่ไหนเก็บเอาไว้เนี่ยเก็บเอาไว้ที่บริเวณบรรยากาศ เก็บเลยเก็บตรงนี้ 23% เพราะฉะนั้นครูฝากลูกๆจำตัวเลขด้วย ถูกเกินเอาไว้ 23% อยู่ที่บรรยากาศและ 48% อยู่ที่บริเวณพื้นผิวโลกของเรา อีกรอบหนึ่ง โลกของเรารับพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์เข้ามาทั้งหมด 100% รับมาเต็มๆเลยในรูปของรังสีคลื่นสั้น แต่พอเขาเดินทางเข้ามา 100% เนี่ยเขาไม่สามารถเข้ามายังโลกของเราได้ทั้ง 100% เขาเข้ามาได้เพียงแค่ 71% เท่านั้นถูกสะท้อนออกทันที 29% ใครเป็นคนสะท้อนคำตอบก็คือบรรยากาศและเมฆ ท้องฟ้าเรามีเมฆเรามีชั้นบรรยากาศแล้วก็เรามีพื้นผิวโลกเราเกิดการสะท้อนออกทันที 29% 3 สิ่งนี้ช่วยร่วมมือกันนำสะท้อนออก 29% อีก 71% ถูกดูดกลืนเอาไว้ในบรรยากาศ 23% เอาไว้ที่พื้นผิวโลก 48% นี่คือกระบวนการเข้ามาในโลกของเรา โอเคเนาะ ไปดูซิเมื่อเข้าก็ต้องมีออกแล้วออกในรูปของอะไรมาดูกัน จากตรงนี้ หลังจากที่ถูกดูดกลืนเอาไว้เมื่อกี้เราพูดไปเลยว่า 71% จากนั้นในส่วนของรังสีคลื่นสั้นก็ถูกเปลี่ยนให้เป็นรังสีคลื่นยาว นะก็คือเป็นรังสีอินฟราเรด เป็นรังสีอินฟราเรดเป็นรังสีคลื่นยาว นะถูกตีแผ่ออกทันทีเนี่ยในรูปแบบของการแผ่รังสีออกทันทีในรูปการแผ่รังสีใครเป็นคนแผ่รังสีนี่ไง พื้นผิวโลกพื้นผิวโลกทำการแผ่รังสีออกทันที 12% จาก 71 ออกทันที 12% เหลือ 59% 59% นี้ก็ถูกกระบวนการอยู่ 3 กระบวนการประกอบด้วย 1 การแผ่รังสี นะ 2ขอโทษ 2 ก็คือการพาความร้อน นะ2คือการพาความร้อน นะแล้วก็ยกขึ้นไปแล้วก็3คือการเปลี่ยนสถานะของน้ำ3กระบวนการนี้เป็นคนนำออกอีก 59% นะนับออกไป 59% จากนั้นก็ถูกแผ่รังสีกลับมาอีก 59% เท่ากับว่าเลยนะเท่ากับว่า โลกของเราเนี่ยรับพลังงานเข้ามาได้เพียงแค่ 71 ก็ถูกสะท้อนออกไปทันทีแล้วก็ถูกกลับเลยกลับในรูปของรังสีคลื่นยาว 71% แล้วก็เมื่อไปเจอกับแก๊สเรือนกระจก เมื่อไปเจอกับแก๊สเรือนกระจกแน่นอนแก๊สเรือนกระจกทุกคนก็ทราบอยู่แล้วว่าเขาก็ไม่สามารถที่จะให้รังสีหรือความร้อนจากดวงอาทิตย์จากความร้อนภายในโลกออกไปได้ยิ่งมีแก๊สเรือนกระจกมากเท่าไหร่ก็เหมือนการตีกลับมากเท่านั้นก็ตีกลับมาอีก 59% ก็เท่ากับว่าออกไป 71 เข้ามา 71 ก็เนี่ยเรียกว่าสมดุลพลังงานของโลก ทบทวนกันอีกรอบหนึ่งสำหรับคำว่าสมดุลพลังงานของโลกคืออะไรคือการที่โลกของเราเนี่ยรับพลังงานความร้อนเข้ามาภายในโลกเอาไว้นะ 71% จากนั้นก็ถูกปล่อยกลับออกไป 71% เนี่ยมาในรูปของรังสีคลื่นสั้นนะรังสีคลื่นสั้นแล้วก็ดูดกลืนเอาไว้ที่บรรยากาศ 23% ที่พื้นผิวโลกนั้น 48% จากนั้นในส่วนของรังสีคลื่นสั้นก็ถูกเปลี่ยนเป็นรังสีคลื่นยาวนะถูกเปลี่ยนเป็นรังสีคลื่นยาวเป็นรังสีอินฟราเรดแล้วก็สะท้อนออกทันทีโดยการแผ่รังสีออกไป 12% โดยกระบวนการของพื้นผิวโลกเป็นคนแผ่ออกไป จากนั้นก็จะนำออกอีก 59% ด้วย 3 กระบวนการด้วยการประกอบด้วยการแผ่รังสีการพาความร้อนแล้วก็การเปลี่ยนสถานะของน้ำ3ตัวนี้รวมพลังกันนะนำออกมาอีก 59% ก็เท่ากับว่าเข้ามา 71 ออกไป 71 และด้วยการที่แก๊สเรือนกระจกก็จะมีคุณสมบัติในการดูดกลืนเอาความร้อนอยู่แล้วก็เหมือนสะท้อนกลับออกเข้ามาอีก 59% การที่โลกของเราเนี่ยมี สมดุลพลังงานความร้อนเนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ว่ามันทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยเนี่ยก็คืออุณหภูมิเฉลี่ยของโลกของเราเนี่ยก็คือค่อนข้างคงที่นะเป็นระยะเวลายาวนานมากๆเลยอีกรอบหนึ่งการที่โลกของเรามีสมดุลพลังงานความร้อนของโลกเนี่ยส่งผลให้อุณหภูมิโลกของเราเนี่ยเฉลี่ยเนี่ยค่อนข้างคงที่เป็นระยะยาวๆการที่โลกของเรามีอุณหภูมิเฉลี่ยระยะยาวๆเนี่ยเป็นข้อดีมากๆโดยที่คือถ้าเกิดมันเฉลี่ยสูงมากขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึก ร้อนแล้วก็รู้สึกอาจจะป่วยหรืออาจจะไม่สบายแต่ด้วยความที่เมื่อมันมีอุณหภูมิคงที่ไงเราก็รู้สึกว่ามันประมาณนี้มันโอเค แต่ไม่ใช่ว่าคือบางปีเขาก็จะสูงบางปีเขาก็ต่ำพอปัญหาค่าเฉลี่ยมันมีค่า balance ไงมันจะมีค่าแบบเท่ากันเนี่ยเขาเรียกว่าสมดุลพลังงานความร้อนถ้าเราย้อนกลับไปที่จุดประสงค์บอกว่าอธิบายกระบวนการที่ทำให้เกิดสมดุลพลังงานของโลกได้เราก็สามารถตอบคำถามแล้วก็สามารถอธิบายได้จากจุดประสงค์นี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็นี่แหละคือเรื่องแรกเรื่องของสมดุลพลังงานของโลกเนาะยังไงถ้าสมมติไม่เข้าใจ นะเราก็สามารถที่จะกลับไปทบทวนนะคลิปแรกๆหรือรอหนังสือก่อนก็ได้นะแล้วก็ฟังทบทวนได้หลายรอบได้หลายรอบเดี๋ยวยังไงคุณครูก็จะเข้าไปสอนนะแล้วก็อธิบายเพิ่มเติมให้เข้าใจอีกมากขึ้นสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ที่นี้อย่าลืมฝากติดตามกด subscribe ในช่อง YouTube ลุงหนวดสอนดาราศาสตร์ให้ด้วยเนาะขอบคุณครับ